สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว Ragnarok Mobile ทุกๆท่านเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง บี แอล ที วี นะครับ ช่องที่ เป็นเกี่ยวกับการเก็บบรรยากาศภายในเกม Ragnarok Mobile ของเรานะครับ คลิปนี้นะครับทุกคนเราจะพาไปสำรวจ map ใหม่กันเว้ยเพิ่งอัปเดตมาเลยนะครับ อัปเดตมา ตอนไหนนะ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เป็นการอัปเดตเนาะ อัปเดต map ใหม่เข้ามานะครับไปเดี๋ยวเราไปสำรวจพร้อมกัน ก็จะขอแบ่งย่อยออกเป็น สอง อี พี แล้วกันนะครับทุกคน อันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกมันจะไปได้สองทางนะครับ ทุกคนก็คือฝั่งขวากับฝั่งซ้ายนะครับ เนี่ยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสำรวจสามจุดนี้ก่อนนะครับ แล้วอีกสามจุดเราค่อยเป็น อี พี ที่สองเนาะ เดี๋ยวเราจะไล่สามจุดนี้ก่อนนะครับ แล้วเราจะไป ตรงนี้เนาะ ตรงเวิร์กนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะขอแยกไปแล้วกัน เนี่ยครับทุกคนมันไปได้สองทางนะครับ ตรงกลางปราสาทเนาะ ตรงโถงเนี่ยก็คือไปซ้ายแล้วก็ไปขวานะครับ เดี๋ยวเราจะไปซ้ายกันก่อนนะครับ สวยมากเลยอะ โอ้โห อันนี้คือผลกระทบนะครับ ผลกระทบของการอัปเดตนะครับทุกคน map map มันใหญ่เนาะ map มัน map มันกว้างขึ้นนะครับ ก็จะมีการดาวน์โหลดทรัพยากรนะครับ นิดหน่อยเนาะ อาจจะมีกระตุกบ้างนะครับ ของผมไม่ต้องพูดถึงนะครับทุกคน ของผมนี้กระตุกอยู่แล้วแน่นอนนะครับ อันนั้นเป็นลานต่อสู้นะครับ ที่เราต่อสู้กับหกอัศวินนะครับ ทุกคน คนน่าจะจำกันได้เนาะ มันก็ไปทางนั้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาตรงกลางนี้ก่อนเนาะ นี่มาที่จุดแรกก่อนนะครับ สวยนะเนี่ย อันนี้ก็เป็น quest เปิด warp นะครับทุกคน teleport เนาะ เราจะได้แบบว่า เดินทางได้ง่ายขึ้นนะครับ สะดวกขึ้นเนาะ อ่ะก็เป็นจัดการกับอัศวินนะครับ บัฟใส่ลูกปืนแป๊บนะครับทุกคน ผมสองสามวันมานี้ ผมกำลังหัดจับปืนนะครับทุกคน อาชีพปืนนะครับ เป็นปืนคู่นะครับ เล่นสนุกนะครับทุกคน อันนี้เล่นสนุกเหมือนกัน เดี๋ยวถ้า พอมี damage บ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำอาชีพแล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้เราแนะนำอาชีพ Homunculus ไปเนาะ Genetic นะครับ อันนั้นก็สนุกนะครับ ทุกคนสนุกจริง อันนี้ก็สนุกไปอีกแบบนะครับ เป็นแบบอาชีพแบบลุยๆแบบเท่ๆนะครับ ส่วน Genetic เป็นอาชีพแบบน่ารักน่ารักนะครับ อ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรา ทำ quest ถ่ายรูป ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปทิวทัศน์เนาะ ถ่ายรูปวิวต่างๆไปด้วยเลยนะครับ ปรับแป๊บนะครับทุกคน จะได้เห็นแบบว่าวิวทิวทัศน์เนาะ ปรับให้แบบสวยๆไปเลยอะทุกคน ถ่ายทั้งทีนะครับ ทำ quest เอาไว้เก็บไว้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามา อืม เดี๋ยวสวยนะเนี่ย ดูภาพมุมสูงแล้วสวยมากทุกคน สวยมากสวยมาก น่ามาถ่ายรูปอะ เดี๋ยวเราเดินกลับไปทางเดิมก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะออกไปทางซ้ายมือนะครับ ก็คือไปตรงที่เราไปสู้กับหกอัศวินนะครับ ก็คือลานตรงโน้นเนาะ ข้างหน้าเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเดิน อ้อมไปนะครับ ก็คือคลิปนี้ก็คือเป็นสำรวจนะครับ สำรวจจริงๆ สวยอะน้ำทะเลไม่มีเส้นขอบสีดำแล้วนะครับทุกคน โอ้กระตุกกระตุก กระตุกอะทุกคน กระตุกมากเลย เจอคนแล้วกระตุกอ่ะ ผลข้างเคียงนะครับ ผลข้างเคียง แต่ก็ดีนะครับทุกคน อัปเดตมาแบบว่า อัปเดตมาภาพสวยขึ้นนะครับ สวยขึ้นมากเลย แต่ว่าถ้าสเปคคอมหรือสเปคโทรศัพท์ ไม่ถึงหรือว่าใช้งานมานานก็อาจจะเป็นเหมือนผมนะครับ ดูดิ น้ำทะเลไม่มีแบบว่าขอบดำนะครับ ปกติจะมีขอบดำตรงแบบนั้นนะเนาะ แบบตลิ่งอะไรแบบนี้จะมีขอบดำนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ แบบว่า เป็นแบบภาพสวยมากนะครับ ทุกคนสวยมาก อันนี้ขนาดเป็นเกมมือถือนะครับ ผมรอเวอร์ชัน พี ซี อยู่นะ พี ซี ที่แบบว่าเล่นตัวนี้ได้นะ ที่ว่าไม่ใช่แบบ พี ซี ของ อะไรนะ ที่อยู่ใน Discord อ่ะ อันนั้นเป็นน่าจะเป็นเซิร์ฟทดลองหรือเปล่า ไม่ก็เซิร์ฟใหม่ ผมยังไม่ลองเข้าไปดูเลยครับ แต่ผมโหลดมาละ แต่พอเข้าไปดูปุ๊บแล้วมันแบบว่า ให้เล่นใหม่อ่ะ ผมก็เลยยังไม่เล่นนะครับ สวยอะทุกคน เข้าเรื่องนึงก็พูด พูดยานไว้ละ พูดนอกเรื่องไว้อะ สวยสวยสวย อันนี้ก็ถือว่าเรามาเดินสำรวจ quest ไปในตัวนะครับทุกคนว่าตรงไหนมันมี quest อะไรบ้างเนาะ มันอะไรมีดาบปักด้วย สุสานเนาะ ตรงนี้ก็มีคล้ายๆกับ mini boss ของ map นี้นะครับทุกคน ถ้าหาไม่เจอเนาะ นี่เราก็มาเดินสำรวจให้ดูก่อนนะครับ มีดอกไม้ปลิวด้วย นี่ก็หลุมศพเหรอ มีดาบหลายอันด้วยอ่ะ แสดงว่า quest เนื้อเรื่อง ที่อัปเดตเข้ามานี่ต้องแบบ ต้องเศร้ามากเลยนะทุกคน ต้องมีการเสียสละของอัศวินแน่เลย มีศาลาด้วยนะทุกคน ศาลาน้อยคอยรัก <laughs> เฮ้ยกระโดดข้ามไม่ได้นะครับทุกคน ต้องเดินอ้อมนะครับ กระโดดข้ามไม่ได้เนาะ มี พุ่มหญ้านะครับ เราเดินไปทางนู้นดีกว่า สำรวจก่อนนะครับ สำรวจ สวยอ่ะ แบบกว้างแบบนี้ผม จะเปรียบเทียบกับเกมอะไรเดียวทุกคน ผมก็เล่นมาหลายเกมนะครับ สวยมาก เกมแบบว่าที่มีมุมมองกว้างๆไกลๆแบบนี้ผมนึกถึงเกม อาร์ เอฟ ออนไลน์ทุกคนไม่แน่ใจว่าอาจจะมีเพื่อนๆบางคนเคยเล่นนะครับ แต่เมื่อก่อนตอนสมัยเด็กๆอ่ะ ผมเคยเล่นนะครับแบบ มันเป็นเกมที่แบบว่าสามารถมองภาพไกลๆได้อ่ะเหมือนนี่แหละเหมือน Ragnarok Mobile แหละ เป็นมุมมองบุคคลที่สามเหมือนกันนะครับ ก็คือเราก็จะเห็นตัวละครของเราแล้วก็ใช้ skill ไปเนาะแต่ว่ามันเป็นเกมใน พี ซี ไงเกมในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เล่นสนุกเหมือนกันนะครับทุกคนมีสาย อะไรนะ อ่า summon นะครับผมชอบเล่นสาย summon เผ่าเอล มันมีเผ่าเอลคนแคะหุ่นยนต์นะครับสามเผ่านะครับต่อสู้กัน โคตรสนุกทุกคน อาร์ เอฟ ออนไลน์นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่ยังมีเปิดอยู่นะครับ เปิดให้บริการอยู่เนาะ อ่าตรงจุดที่สองนะครับ quest ถ่ายรูปมีสี่จุดนะครับ เดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปทีละอันนะครับ กับตรงศาลาจุดเดิมก่อนเนาะ สี่จุดหรืออะไรเนี่ยหรือห้าจุดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเราเดินไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตรงศาลานี้ถ่ายก่อนจุดแรกก่อน นั่นแหละเว้ยทุกคนผมนึกถึงเกม อาร์ เอฟ ออนไลน์เลยเว้ย <laughs> เริ่มไม่พูดถึงอันนี้ละเริ่มไม่พูดถึงเนื้อหา quest ละ ไปพูดถึงเกมอื่นซะงั้น จุดที่สองครับทุกคนหลุมศพนะครับหลุมศพดาบนะครับ นั่นแหละเว้ยทุกคนผมชอบมากนะเว้ยทุกคนแบบว่า ตัวละครสายอาชีพที่แบบว่า เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรสักอย่างแล้วคอยต่อสู้อ่ะผมชอบชอบเลยไม่งั้นผมไม่เล่นเจเนติก มาได้จนถึงเวลโฮมุนครูตันร้อยเจ็ดสิบหรอกเอาจริงๆ <laughs> ชอบมากชอบมากเลย อารมณ์เหมือนมีเพื่อนเล่นน่ะเหงาคนเหงาคนเหงาเล่นเกมนะครับทุกคน ปราสาทตรงนี้มีอะไรพิเศษอ่ะเราต้องมาถ่ายรูป โอ้ยติดมอนด้วยแล้วกัน ถ่ายรูป monster ไปด้วยนะครับทุกคนจะได้แบบว่าปลดสมุดนะครับ ปลดแบบว่าทั้งแบบว่าการแบบว่าไปฆ่า monster เนาะแล้วก็เป็นแบบถ่ายรูป monster ด้วยนะครับอย่าลืมนะ น้ำพุเนาะเดี๋ยวเรานั่งหน่อยดีกว่าทุกคน นั่งหน่อยนั่งหน่อย ถ่ายรูปกับคนแก่เลยโอ้ย ทะลุตาทะลุหัวหันแบบนี้ก็ได้ทุกคนเอ้ยเอ้ย เฮ้ย ไม่น่ารักปะผมว่าน่ารักดีนะทุกคนเหมือนโลลีอะ โลลีตัวน้อยๆน่ารักน่ารักอะ เดี๋ยวคลิปนี้ตั้งคลิปว่าโลลีโลลีพาสำรวจแบบนี้แบบ โลลีออกผจญภัยอย่างงี้เนาะทุกคน อ่าอันนี้ก็จุดที่สี่แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินหาจุดที่ ห้าแป๊บมีห้าจุดหรือหกจุดเนี่ย มีหอคอยขึ้นด้วยเหรอ ขึ้นได้ปะเนี่ย ขึ้นได้ปะ อ๋อ ขึ้นไม่ได้นะครับทุกคน น่าจะเป็นการถ่ายรูปหอคอยเนาะ เห็นเกงในพอดี โอเค นี่เดี๋ยวเราเอามุมกว้างดีกว่าทุกคน เฮ้ยผมกราฟิกกราฟิกสวยขึ้นมากเลยนะคนแบบว่า ใส่รายละเอียดลงไปได้แบบว่าสวยอะ ถ้ามองดูดีๆแบบทุกคนจะเห็นแบบต้นตำลึงแบบใบแบบสวยมากเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันนะครับทุกคนจุดที่สามนะครับ จุดที่สามของแท่น teleport นะครับ สวยมากผมชอบผมชอบทุกคนผมชอบ แบบใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้แหละแบบว่ามองเห็นทัศนียภาพแบบ อาจจะใช้คำภาษาหนังสือไปหน่อยนะครับทุกคนช่วงนี้ผมอ่านหนังสือหนักมากนะครับ เตรียมตัวไปสอบเนาะ อืม ไม่มีถ้ำด้วยเหรอ อ๋อเป็นคล้ายๆแบบว่าลอดอุโมงค์นะครับทุกคน ตรงนี้ตรงที่หกนะครับถ่ายรูปเนาะ โอเคเรียบร้อย ได้ quest แล้วนะครับเสร็จ quest ไปละ ก็เนี่ยครับทุกคนถ้ามาปลด แท่น teleport นะครับแนะนำว่าให้ถ่ายรูปไปด้วยเลยเนาะ แล้วก็จะเดินไปแล้วก็จะสามารถเห็น quest ต่างๆนะครับทุกคน quest ก็อาจจะซ่อนอยู่ตามนี่แหละทุกคนตามฝาผนังบ้างถ่ายรูปบ้างอะไรนะครับ ทำไมตรงนี้สีดำอะ ตรงนั้นน่าจะเป็น quest นะครับรูปสายฟ้าตรงนั้น เออมันเป็นสีดำอ่ะทุกคน คอมผมไหววะเนี่ย ผมรอเวอร์ชัน พี ซี อยู่นะ ใน quest รูปปั้นนะครับทุกคน แล้วก็มี quest เอ็น พี ซี นะครับ เอ็น พี ซี แฝงนะครับที่ แบบว่าเนียนนะครับเนียนเป็น เอ็น พี ซี ตาม map เนาะ สวยอะตรงนี้ยังดำอยู่เลย อุ้ยสวยอะทุกคน สวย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  map กว้างขนาดนี้ อี พี สองแน่นอน แต่เราเดินขวาก่อนแล้วกันทุกคน เราเดินตามพื้นปูนก่อนนะครับ พื้นปูน แท่น teleport อยู่ข้างหน้านะครับทุกคนหน้าที่สามเนาะ สวยอะกราฟิกสวยมาก สวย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  แบบว่ากราฟิกสวยเหมือนใน map map ท่อน้ำใต้เมืองพอนเทล่าทุกคนผมนึกถึง map นั้นนะ กราฟิกแบบว่าคมชัดเหมือนกันเลยนะครับ แบบว่ามีรายละเอียดอะทุกคนมองแล้วแบบสวยอะ โอเคแท่นสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน อืมโลลิเปิดเสา โลลิผจญภัย ก็แล้วแต่จะเรียกไปนะผมเนี่ย อ่าโอเคครับมี quest ถ่ายรูปอันนึง ตรงนี้เลยนะครับ ผมชอบตรงนี้ทุกคนตรงทำ quest map ใหม่แล้วได้ตั๋วแดงอะทุกคนผมชอบมาก ชอบมากเว้ยจะได้ไปสุ่มทุกวันที่สิบหกนะครับ โอเคครับทุกคนเรียบร้อยนะครับสำหรับ quest ปลด แท่น teleport เนาะเดี๋ยวเราค่อยไปทางนู้นแล้วกันมันเข้าได้สองทางนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาตะลุยโซนที่สองกันนะครับนี่ถือว่าเป็นโซนแรกเนาะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับเล่นเกมให้มีความสุขเนาะ อย่างโซนที่สองอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ไม่ต้องมีจุดถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายกันแล้วกัน ไปแล้วครับทุกคนอย่าลืมเล่นเกมให้มีความสุขนะครับบ๊ายบายครับทุกคน อย่านอนดึกนะสวัสดีครับนี่